Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ ในเรื่องของดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ Flower Flower ดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปกับคุณครูแหวน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Flower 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 ดอกไม้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีดอกไม้อะไรบ้างนะ นี่เลย Chrysanthemum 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 ดอกเบญจมาศนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกต่อมาเลย Lotus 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 ดอกบัวนั่นเองค่ะ ดอกต่อมาจะเป็นดอกอะไรนะ มาดูกันเลย Orchid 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 ดอกกล้วยไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกต่อมาเลย Rose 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 ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกต่อมาเลยค่ะเด็กๆ Sunflower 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 นั่นก็คือดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ดอกต่อมาเลย Tulip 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 นั่นก็คือดอกทิวลิปนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกต่อมาเลย Jasmine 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 นั่นก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกถัดมาเลยค่ะ Ixora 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 นั่นก็คือดอกเข็มนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกต่อมาเลยค่ะ ดอกอะไรนะ Marigold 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 นั่นก็คือดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ ดอกถัดมาเลย Shoe flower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  ดอกชบานั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกต่อมาเลย Verbena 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 นั่นก็คือดอกเวอร์บินานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมา Zinnia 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 นั่นก็คือดอกบานชื่นนั่นเองค่ะ ต่อมาเลย Totenkinder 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 นั่นก็คือดอกดารานั่นเองค่ะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ Violet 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 นั่นก็คือดอกไวโอเลตนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเลย Daisy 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 นั่นก็คือดอกเดซี่นั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของดอกไม้ Flower Flower ดอกไม้ กับคุณครูแหวนในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็ก